เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี เราควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่ถ้าเราได้รับการรักษาด้วยการฉายรังสี เราจะต้องรับประทานอาหารอย่างไร เพื่อช่วยให้แข็งแรง รับการรักษาได้ต่อเนื่อง ช่วยฟื้นฟูร่างกาย และสู้มะเร็งได้อย่างแท้จริง สำหรับผู้ป่วยนั้น การเลือกรับประทานอาหาร ต้องทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการให้ครบถ้วน เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง หากรับประทานได้ไม่มาก ควรจะแบ่งรับประทานครั้งละน้อยๆแต่บ่อยขึ้น เป็น 5-6 มื้ออาหารต่อวัน ผู้ป่วยที่ไม่มีโรคเบาหวาน ความดัน สามารถปรุงอาหารเพื่อให้ได้รสชาติตามต้องการ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วยังทานอาหารได้น้อย น้ำหนักตัวยังลดลง สามารถทานอาหารทางการแพทย์เสริมวันละ 1-2 แก้ว ผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีมักจะเกิดภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอลง จนไม่สามารถทำการรักษาต่อเนื่องได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือ จะทำอย่างไรจึงจะช่วยฟื้นฟูให้เม็ดเลือดขาวสูงขึ้น เพื่อให้รับการฉายแสงต่อเนื่องจนครบ การรับประทานอาหารเพื่อป้องกันไม่ให้เม็ดเลือดขาวต่ำ ควรรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ในวันหนึ่งควรรับประทานอาหารโปรตีนประมาณ 50-80 กรัมโดยปริมาณ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวว่ามากหรือน้อย ตัวอย่างเช่น คนที่มีน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัม ควรทานอาหารโปรตีนเท่ากับ 50 คูณ 1.2 หรือประมาณ 60 กรัมต่อวัน อาหารที่มีวิตามิน B9 B12 และอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ไข่ ปลา ตับ อาหารทะเล เห็ด ซีเรียล ผักใบเขียวเข้ม ผลไม้ ธัญพืช และถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ อาหารที่มีวิตามินและเกลือแร่ ได้แก่ กลุ่มผัก ผลไม้ทุกชนิด เน้นรับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่เข้าสู่ร่างกาย ซึ่งอาหารที่กล่าวมานี้ ไม่ได้เพียงแค่เพิ่มเม็ดเลือดขาว แต่ยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของไขกระดูก โดยไขกระดูกมีหน้าที่สร้างเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง และเกล็ดเลือด ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวและแข็งแรง เพื่อจะต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง ข้อควรระวังในการรับประทานอาหาร ควรทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด งดยาหม้อหรือยาต้ม งดอาหารสุกๆดิบๆ การทานวิตามินชนิดเม็ด ควรทานตามแพทย์สั่ง เนื่องจากการได้รับวิตามินปริมาณมาก จะไม่เกิดประโยชน์ และยังเป็นภาระต่อร่างกายในการต้องขับออก ดังนั้น เราควรรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย เพื่อช่วยฟื้นฟูตัวได้เร็ว ลดอาการเจ็บป่วย และเพื่อสร้างร่างกายให้พร้อมที่จะรับการฉายแสงจนครบการรักษา